เยอะแบบเยอะช่ำอ่ะดูดิ มีแต่อะไร58 8 5 8 3 8 4 8 5โอ้มีแบบ58 8 5 8อุ้ยถ้า5885มานี่คือบอกเลยว่ารวยมากลอตเตอรี่คือซื้อแต่5885แบบ คือรวยอะบอกเลยว่า รวยรวยแบบรวย5885ถ้ามา5885นะบอกเลยว่าแบบ รวยไม่รู้เรื่อง รวยแบบไม่รู้เรื่องอ่ะรวยแบบรวยเรื้อรังรวยประร่ำประเหลือรวยขนาดรวยขนาดรวยแบบ รวยชิบหายไววอดอ่ะ29อีกตำลาวแล้วก็ล่าสุดก็91อีก คือลาวเข้าฉ่ำเลย4งวดแล้ววันนี้เดี๋ยวลาวอีกลาวเข้าฉ่ำเลย คือตำลาวปังมากใครอยู่ในบ้านเนี่ยจะรู้ใครอยู่ในบ้านเนี่ยจะรู้ นะทุกคนแอดลิงก์ไลน์เลยใครอยากเข้าบ้านเจนุกนะคะบ้าน VIP ตลอดชีพ นะคะจะได้แนวทางก่อนนะคะ ต้องบอกก่อนผู้ย้ำครั้งหนึ่งนะคะเจนุกไม่สนับสนุนทุกคนเล่นงานพนันที่ผิดกฎหมายให้ทุกคนซื้อและอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น นะคะหายไวๆขอบคุณมากสำหรับทุกกำลังใจนะคะมา อันนี้ก็จะเป็นเต็มใบใบเขียว ใช่ค่ะตำเข้าสาม อุดหนุนเจนุกได้นะนี่นะ มีอย.ด้วยนะคะเม็ดแดงเจนุก เห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกมั่นใจว่าลูกค้าถ้าได้ลองไปเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน ใช่ค่ะถูก3ตัว2ตัวตำลาวเห็นไหมฉันไม่ได้แกล้งแต่ฉันไม่ได้มาแจกตำลาวหน้าเพจใครอยากได้ก็เข้าบ้านแค่นั้นจบฉันให้แค่รัฐบาลใครจะเข้าบ้านก็แอดไลน์เลยนะคะนุก888ใครอยากเข้าบ้าน add ไลน์เลยค่ะนะคะเพราะว่าเจนุกจะไม่มีแนวทางอื่น สั่งใน TikTok หรอ TikTok เข้ากลุ่มได้ใช่ไหมเจ๊ จริงๆมัน TikTok แล้วเราจะให้ลิงก์กันใครแคปแล้วพิมพ์คำว่าเฮงเฮงรวยรวย สี่รอบตำราวสี่รอบปังมากใครไม่เข้าบ้านเจนุกจะไม่แบ่งปันนะใครที่เข้าบ้านก็คือจะได้แนวทางนะคะก็คือว่า รัฐบาลไทยเจนุกก็จะลงให้ในบ้านก่อน นะคะ ลาวไม่ได้ให้ TikTok ค่ะ TikTok ในลาวไม่ให้ ก็คือ TikTok จะให้ก็คือไทยจะให้แค่ ไทยจะให้แค่ไทยอย่างเดียวค่ะใน TikTok และเพจ แนวทางอื่นก็จะอยู่ในบ้านนะคะแค่นั้นเพราะว่าเจนุกไม่อยากให้เยอะให้แยะมาก ให้แค่แบบหลักๆพอนะคะ เลขห้องพัก617จ้าเลขห้องพัก617จ้า ใบเขียวหรอใบเขียวไม่ทันหรอ8 8 3 8 4 5 3ที่เน้นนะคะ กดเข้าบ้านไม่ได้ทักแชทข้อความเพจนี้ได้เลยค่ะ
อาจจะมีน้อยคนนะที่มานั่งวิเคราะห์ให้แม่ๆดูสูตรแบบนี้ เราจะได้เห็นเราจะได้รู้ด้วยกันอ่ะอันนี้ดูเลข0อ่ะเราดูเลข1เห็นไหมเลข1ออกเยอะมาก ฮัลโหลครับ มียอดไหมครับเลข1ครับ เอามาเลข1เลข2เลข3เลข4 4นี่ออก ตามนี้อันนี้เลข5ครับ อันนี้เลข6นี่เลข7เลข7เลข8เลข9ดู7ดู7แต่มันออกวันพุธอ่ะยังไงอ่ะมันจะออกสเต็ปตามนี้ สวัสดีทุกคนนะถ้าผมไม่อ่านเม้นใครขอโทษขออภัยเด้อ อ่ะให้ดูอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้แล้วผมก็จะปล่อยสายด่วนแล้วนะครับ ทูบไม่ดูดหรอกแม่ไม่เป็นไร <laughs> บ่ดูดก็เป็นบ่เป็นอย่างมาเบิ้งผมก็พอแล้วเลขมงคลวันนี้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไทยแต่ถ้าจะไปซื้อรัฐบาลไทยก็ได้หรือจะไปซื้อลาวก็ได้เลขมงคลวันนี้ก็คือ5418แล้วก็5414แล้วก็8อันนี้เป็นเลขมงคลนะครับบอกแล้วนะใบ้แล้วนะใบ้แล้วนะควรจะซื้ออะไร ใบ้แล้วเด้ผมใบ้แล้วเด้อบ่พูดเด้อผมใบ้แล้ว ผมใบ้แล้วเด้เพราะว่ารอบนั้นผมก็ใบ้4289แล้วควรจะรู้นะว่าต้องซื้ออะไรนะครับก่อนที่มันจะอั้น ผมว่าเลยเด้ผมใบ้แล้วนะเพราะว่า วันนี้ผมชอบเลขมงคลผมชอบ5414แล้วก็ผมขีดแล้วก็เป็น8ผมใบ้แล้วผมใบ้ไปแล้วครับโอเคเด้อสวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ วันนี้อย่าลืมใส่เสื้อสีฟ้านะครับหรือว่าสี ฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงสีหยังก็ได้ใส่นะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อซื่อๆครับเราใส่สีอะไรก็ได้ถ้าเรามีโชคมันไม่เกี่ยวกันหรอกครับมันเป็นความเชื่อซื่อๆแต่ว่าไม่สวยเลยแม่ออก00262ไม่สวยเลยครับวันนี้เพราะว่ามันเป็นเลขวันโกน 471อันนี้เป็นเลขสูตรผ่านแล้วนะอันนี้เป็นชุดขนมไทยก็คือแบ่งปันไปแล้วเม็ดเดียวก็917แล้วก็อย่าลืมนะ ผมให้อัด79อ่ะ ถ้าเกิดใครชื่นชอบ7ถ้าเกิดใครชอบ79ก็อย่าลืมซื้อ76ด้วยเพราะว่า อาจจะกลับหัวก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่า4 งวดแล้วที่ว่า มันมี6มารู้สึกว่ามันจะมา4 งวดติดแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งชอบแต่อันนี้คือมี6แต่อันนี้มันฟัน1เดี๋ยวจะงง แต่ถ้าไม่ชอบผมไม่ต้องเล่นนะครับ ส่วนนี่ผมชุดนี้ผมอยากให้แม่คัดเอาชุดนี้ไปเล่น ส่วนอันนี้เป็นเลขสูตร แล้วก็อันนี้จะเป็นเลขชุด ซึ่งรอบนี้ผมบอกแล้วผมชอบ17แต่ผมไม่รู้ว่า จะออกหรือไม่ออกนะครับ แต่ผมว่ารอบนี้ เลขมังกรนะครับ มันต้องมาวันเนี้ย เชื่อผม789เห็นหน้าผมไหมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะคือผมตามมาจากรอบที่แล้วเหมือนกัน มันชอบย้อนสำหรับค่าร่วมกันนะอันนี้ ผ่านนะครับอันนี้ชุดวันนี้อยากให้เน้นชุดนี้วันนี้ฟันหนึ่งมาไม่มาไม่รู้นะผมให้เหมือนเดิมอย่าด่าอย่าว่ากันเด้อเป็นแค่แนวทางเพราะคือกันว่ามันสอกตัวไหนอ่ะนี่ สายด่วนเน้นตัวสีแดงวันนี้ครับ เน้นไปเลยวันนี้17เนี่ยตัวเดิมตัวเก่าครับเน้นวันนี้เน้นแดงๆเนี่ยเน้นตัวแดงไปเลยครับ <coughs> เน้นไป ยังเหมือนเดิมครับ15มาจากเลขทูปนั่นแหละ เพราะว่าไปจุด เนี่ยมาจากตรงนี้เลยครับเนี่ยเห็นเป็น157ก็เลยมาใส่ก็เลยมาตัดให้ครับ ส่วนอันเนี้ยก็คือเป็นเลขที่ตามจากรอบที่แล้วข้องใจเนี่ยอยากให้มาเพราะว่า ออกบ่อยมากสำหรับเดือนตุลาเนี่ย83แล้วก็38อันเนี้ยซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อแล้วครับก็เลยเน้นตัวนี้เน้น86เนี่ยก็คือเมื่อกี้คือผมเราวิเคราะห์ให้เนี่ย แต่ว่าไม่มี46เพราะผมไม่ชอบ นี่อันไหนที่มี1มี5มี7นี่ก็นี่แค่นี้แล้วก็83นี่คือข้องใจ ไม่รู้ว่ามาไม่มาวันนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันนะแล้วก็พูดขัดใจใครไปขอโทษขออภัยนะเพราะว่า <laughs> อาจจะไปแบบว่า สะทกสะท้าน <laughs> ใครบ้าน5414แล้วก็8อันนี้เป็นเลขมงคลเพื่อนบ้าน <laughs> ไปซื้อก่อนนะครับแล้วก็ลืมทิกถ้าวันนี้รัฐบาลออกตัวไหนรีบไปซื้อ ไปซื้อติดลาวไว้หน่อยๆขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ ได้ซื้อเลย1779แล้ว917วันนี้โชคดีโชคหมานโชคมีโชคมีชัยแล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ลาวพัฒนาวันนี้ผมว่า เราต้องปังแน่เลยไม่1ก็7ต้องมาวันนี้